โอเค ก็ต้องขออนุญาตกับสวัสดีคนที่อยากจะเอาซิเจนกับแบรเอาไซกัน ทุกทุกคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันกับผมเดี๋ยวคุณกันอีกเช่นเคยซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันกับ map All Star Tower Defense กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็จะมารีวิวทางด้านของหนวดดำใส่ออฟหรือเรียกง่ายๆก็คือรีวิวออฟหนวดดำและ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนั่นก็คือรีวิวโซโลเจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมไม่ใช่เจ็ดดาวดิหกดาวใช่ เออเดี๋ยวขออนุญาตหาโซโลแป๊บนึงโซโลโซโลนี่ ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบของผมที่จะอัพโซโลไปเป็นหกดาวก็พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมกันแล้วก็อัปเกรดกันเลยดีกว่านี่ มีความหล่อเท่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ คือเรียกได้ว่าเป็นโอ้ย บอกเลยใครไม่มีโซโลนี่แบบ ไม่ได้นะเว้ย คือมันเท่มากๆ เดี๋ยวขออนุญาตหาโซโลกันแป๊บหนึ่ง อ่ะอยู่นี่ นี่ใส่มาเลย โคตรเท่บอกตรง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำรีวิวทางด้านของโซโลหกดาว ที่ได้จากตู้พิเศษที่สามารถนำเป็นเจ็ดดาวได้ แล้วก็จะมารีวิวออฟหนวดดำกันได้เอง ซึ่งก่อนที่จะไปดู ก็เราก็ต้องมาเปิดออฟให้ดูกันดีกว่าว่าออฟมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไง ซึ่งออฟก็คือนี่นะครับออฟของหนวดดำ ถ้ามีเสียงภายนอกเข้าก็ขอไปด้วยนะครับผมนะ ใช่เด็กแว้นมันเยอะ พ่อแม่มารักก็อย่างเงี้ย หยอกหยอกโอเค ซึ่งออฟของหนวดดำครับได้จากเกรดใหม่นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้เนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ก็สามารถมาลงกับผมได้นะครับ ใน live stream ทุกๆตอนเย็นนะครับผมนะ ตอนเย็นๆค่ำๆนั่นแหละใช่วันไหนที่ไม่ได้อัดคลิปหรือตัดคลิปก็ จะมาไลฟ์ให้ทุกคนนั่นเอง ซึ่งออฟของหนวดดำครับบวกอะไรบ้างครับ บวกระยะ ยี่สิบ แล้วก็ลดระยะเวลาในการโจมตีอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือสองวินาที ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ บวกระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราแล้วก็ ลดระยะใน ระยะเวลาในการโจมตีลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นหนวดดำของเราเนี่ยโจมตี แปด วิ ก็จะลดลงไปเหลือแค่ หก วิ ซึ่งพูดง่ายๆเลยว่ามอนไม่ได้วิ่งหนีแน่นอนนะครับผมนะ ซึ่งออมหนวดดำเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องมีใช่คุณ ต้อง มี ถ้าไม่มีนี่คือแบบโอ้ไม่ได้อะมันมันไม่โอพีอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไป ดูการรีวิวกันเลยดีกว่า let's go bye วีทุกคนนะผมก็เพิ่งสังเกตนะว่ามันมีเอฟเฟกต์ตอนวิ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะมองไม่ค่อยชัด นี่คือเอฟเฟกต์ตอนวิ่งนะทุกคนนะดูดูดูจะมีออร่าของฮาคิด้วยนะดูดูดู ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับผมนะดูดูดู นี่มันจะมีออร่าของ ฮาคิอยู่ด้วยนี่ออร่าของฮาคิ โคตรเท่ผมอยากจะได้ร่างเจ็ดดาวมาแล้วสิโอเคอย่างแรกเลยขออนุญาตเพิ่มเลื่อนมอนไปก่อนนะครับผมนะเอาสักประมาณ อ่าหลักห้าหมื่นไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของหนวดดำก่อนนะครับผมนะเออโอเค หนวดดำครับผมวางไปเลยนี่เห็นไหมว่าระยะมันจะไกลกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผมนะขออนุญาต summon มอนออกมาเลยนะ ดูนะครับผมนะนี่ คืออันนี้คือยังไม่ได้อัพขั้น slow นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัพเป็นขั้น slow เลย ปั้มนี่คือ slow แล้ว นี่ดู อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกราฟิก high เลยดีกว่านะครับผม ดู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  มอนคือไม่ได้วิ่งครับโจมตีทุกๆหกวิแบบนี้คือมอนไม่ได้วิ่งแน่บวกด้วยระยะที่มันไกลขึ้นกว่าไกลขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันกลายเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆครับคือไม่ต้องกลัวว่ามอนจะหลุดแน่นอนครับคือเจอแบบนี้คือมอนไม่ได้วิ่งแน่นอน โอเคครับแล้วเราก็ไปอัพเป็นขั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับผมนี่ขั้นสุดท้ายครับผม เรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้คืออัพตันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะคือระยะที่ไกลมากๆเลยนะ แล้วมอนก็คือไม่ได้วิ่งครับผมนี่มอนคือแบบไม่หลุด slow เลยนะดู คือมอนไม่มีโอกาสได้หลุด slow เลยครับผมคือแบบ โอ พี มากๆเลยนะ ใช่ก็มีแค่นี้แหละใช่สำหรับหนวดดำคืออยากจะบอกว่า ต้องมีออมของหนวดดำไม่ได้ครับคือมันลงยากไหมมันก็อยู่ที่ดวงของคุณครับคือเป็น rate ที่มันต้องพึ่งดวงแต่ว่าถ้าได้มาคือคุ้มคือ god คือ โอ พี หรือผู้นำตรงเลย ประมาณนี้ครับผม สำหรับหนวดดำใส่ออฟนะครับผมนะโอเคตัวต่อไปที่เราจะรีวิวหูทางด้านของโซโลกันเลยดีกว่าซึ่งโซโลตัวนี้เป็นโซโลที่ได้จากตู้พิเศษนั่นเองหรือว่าตู้ที่ใช้แร่ ใช้ค่าเงินใหม่ในการสุ่มนั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวที่สามารถเอามาทำเจ็ดดาวได้ซึ่งร่างที่ผมไปอยู่นะตอนนี้คือร่างหกดาวก็วางไปเลยครับผม นี้ damage เริ่มต้น base มาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ครับตังวางเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับผมนี่ เสื้อนั้น ทางการโจมตีก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปครับผมจะมองไม่ค่อยชัดเลยนะ พุ่งเข้าไปแล้วก็ ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมอันนี้มองไม่ค่อยชัดนะขออภัยด้วยจริงๆครับผม ซึ่งค่าอัพเนี่ยก็ค่อนข้างแพงเลยนะขั้นแรกครับใช้ตังค์หนึ่งหมื่นครับบวก damage อยู่ที่เจ็ดพันครับผม นี่บวก damage อยู่ที่เจ็ดพัน ดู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 วิแล้วก็เหมือนว่าผมจะเพิ่งสังเกตว่ามันตีติดเลี่ยนไหลด้วยนะวิ โอ พี อ่ะ โอ พี โอ พี โอ พี โอเคเดี๋ยวผมต้องเพิ่มเลือดมอนก่อนนะผมนะขอสักหนึ่ง เอ็ม รักกันนะ ขอสักหนึ่ง เอ็ม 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 อ่ะขี้เกียจละห้าแสนละกันส่วนตัวนี้ก็ขอเป็นตัว อาโคเนอร์ละกัน โอเค ปล่อยมาเยอะเลยสักเจ็ดตัว โอเคครับผม ซึ่งเมื่อกี้ผมเอาไปขั้นแรกใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวเราวางกันเลยดีกว่าปั้ม เอาไปครับผมขั้นที่หนึ่งนี่นี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญตีแบบ ติดเลี่ยไหลด้วยนะนี่ติดเลี่ยไหลด้วย ติดเลี่ยไหลครับผมขั้นที่สองครับผมใช้ตังค์หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับบวก damage หนึ่งพันห้า ไม่ใช่หนึ่งพันห้าดิหนึ่งหมื่นห้าครับผม ขั้นต่อไปครับสองหมื่นห้าพันบวก damage สามหมื่นนั่นเอง ปั้ม ขั้นต่อไปครับใช้ตังค์สี่หมื่นครับผมแล้วเหมือนว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายด้วยนะใช้ตังค์ทั้งหมดสี่หมื่นห้าครับผม damage บวกห้าหมื่นครับแล้วก็เปลี่ยนห้าครับผม การโจมตีเป็นโคนครับผมเป็นทรงโคนนะ ถ้าโจมตี ฮะ คืออะไรอ่ะ คือคืออะไรอ่ะ คือ คือ คือคือตอนนี้เสียงเอฟเฟกต์คือเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้สุดเลยว่ามันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ในการโจมตี นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นขั้นสุดท้ายเลย โอเคนี่ขั้นสุดท้ายครับโจมตีแบบ กูรวยนะครับผมนะทรงกูรวยนั่นเอง แต่ว่าไม่มีเสียงโจมตีครับผมไม่มีเสียงโจมตีนี่คือผมเปิดเสียงสุดแล้วนะ คือไม่มีเสียงโจมตีครับแต่โอเคเราไม่ได้โฟกัสเรื่องเสียงครับเราโฟกัสเรื่องการใช้งานเดี๋ยวทั้งหมดถุย สำหรับเรื่องการใช้งานครับผมให้โซโลตัวนี้คือ โอ พี ควรมีติด ไอ ดี นะเพราะว่าตีติดเลือดไหลด้วยประเด็นคือมันตีติดเลือดไหลครับผม นี่คือร่างหกดาวครับนี่คือร่างหกดาวแต่ค่อนข้างใช้ตังค์เยอะนะ damage นี่คืออัพตันเลเวลหนึ่งครับผมอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบห้านะครับผมโจมตีห้าวิระยะอยู่ที่สี่สิบห้าแล้วก็ตีติดเลือดไหลด้วยนะครับผมนะคือผมก็ไม่ได้เอาเออร์วินมารับด้วยนะก็ ช่างมันเถอะรอดูตอนเจ็ดดาวเลยดีกว่าใช่ ซึ่งนี่ก็คือโซโลหกดาวครับผมแล้วก็ หนวดดำที่สาออกมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ โอ พี ครับผมทั้งสองตัวนี้คือให้ โอ พี เลยใช่แต่ต้องรอดูทางด้านของโซโลครับผมว่า อัพอัพขึ้นมาเป็นเจ็ดดาวแล้วมันจะ โอ พี สักแค่ไหนคือได้ดูจากตัวอย่างคลิปที่เขาปล่อยออกมาแล้วคือออร่าคือเท่คือออร่าคือเท่ คือเท่มากๆไม่รู้โหดไม่โหดไม่โหดไม่รู้แต่ที่รู้คือเท่มากๆอ่าก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละมาไวไปไวถ้าดูแล้วไม่เข้าใจหรือพูดไม่เกินไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม